สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่พอมารับชม วันนี้ ทีมช่างมาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับนี่ ตัวถังพงสวัสดิ์คันนี้นะครับ ลูกค้าเอาแต่เฉพาะตัวถังนะครับคันนี้ เมื่อวานผมให้ทีมงานผม ใช้แก๊สกับลมตัดให้อีกทีหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่า วันนี้ทีมงานช่างมาดีดเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวถังแอร์นะครับ12 เมตรเต็มไม่ต้องรี่ไม่ต้องรี่ <laughs> ไม่ต้องรี่ 12 เต็มนะครับ สวยนะครับตัวถังตัวนี้ สวยมากเลย ก็คือ ทำงานเป็นวันแรกทีมงานช่างมาจากบึงกาฬนะครับวันนี้ จะอยู่กี่วันครับช่างวันนี้ เที่ยวลืมขาวลืมถามมาถึงสวัสดีครับจะอยู่กี่วันเที่ยวนี้มาสัก <laughs> 4-5 วันเสร็จไหม
ประมาณนี้ครับ
วันนี้เนาะ เสียดายนะมือนั้นแล้วกำลังตึมๆเลยเนาะหันนั้นผมไม่ได้ไปกรุงเทพขันพาเจ้าอยู่โดนอยู่ <laughs> โดนเขาจังจัดคอนเสิร์ตเท่านึง ครับ คือลูกค้าจากบึงกาฬซื้อไปทั้งหมด2ตู้นะครับเป็นญาติกันนะครับตู้สีเขียวคันหนึ่งให้ช่างพง ไปทำให้นะครับแต่ว่าตู้นี้ ลูกค้าหาทีมช่างมาเองนะครับ สวย สีเฮ็ดในมันก็ใส่สีเก่าเลย
สีเจ็ดนิดหน่อยครับผม
แมนปะ
ครับผม ลบประกอบการออก
แมนปะลบประกอบการออก
ครับผม ไล่สร้างนะครับคุณวานย่ามเหตุงานผมมาไล่คุณจ้าเพียวท่านนี้
<laughs> สร้างสุย <laughs> สร้างสุยสายเขียวครับ ช่างสุยสายเขียว โอ้ผมไม่ได้ซื้อใบท่อมมาให้ผมไปกรุงเทพมันมืด
ครับเดี๋ยวให้น้องคุณฟังให้
ผมพยายามจอดหลายเทียอยู่เมื่อคืน
เป็นยังไงก็
ฮะ
เขาว่าเอาไปส่ง
หักหลังผมไหม โอ้ ยผมบ่มีแนวสิบอกผมสูญหลาย เอาสานักเงินเติมน้ำมันไปกลับเลยบ่ต้องบอก เพราะว่าเขานักเลงซื้อนักเลงขายอยู่แล้วว่าล่ะ
ครับเป็นยังไงคนบ่เอาบ่ครับ
คือเพิ่นซื้อรถบัสไปน้ำผมแล้วคันหนึงแม่นบ่
ครับ
เขาจะซื้อไปแล้ว ครับเมื่อกี้ขันรายการลูกค้าเพิ่นถามว่าเป็นหยังเอารถไปส่งแล้วจังได้กลับมา เว้าสู่เพิ่นฟังแล้วครับผมเดี๋ยวสิมีคลิปอีกอยู่ <laughs> สิมีคลิปอยู่ วันนี้น่าจะดีดตัวถัง น่าจะดีดตัวถังแต่ว่าเสร็จบ่ฮื้อมื้อนี่บ่น่าจะเสร็จเนาะมื้ออื่นน่าจะดีดตัวถังขึ้นได้เนาะ ประมาณนี้ ฮะ
นี่ผู้ของคันเขียวนะครับเอาให้เพิ่นเบิ่งไงนี่เจ้าของคันเขียวน่ะ
แต่ของเอ้าสร้างพงเพิ่นแล้วเหรอเด้อล่ะบ่แม่นว่าเพิ่นดีดช่วงล่างออกแล้วบ่ครับ แต่ว่าผมบ่ทันได้ไปเอาช่วงล่างอยู่ผมบ่ค่อยว่างเที่ย ครับผม มาดูกันนะครับว่าเป็นเครื่องตัวไหนเป็นช่วงล่างตัวไหนเป็นคัสซีตัวไหนที่จะเอามาใส่ตัวถังตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าทีมช่าง ดีดตัวถังขึ้น เดี๋ยวทีมงานเราจะ เข็นช่วงล่างกับเครื่องเกียร์ออกนะครับตัวนี้เข็นเครื่องช่วงล่างกับเครื่องเกียร์ออกแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่นะครับ นี่ ของลูกค้าขับมาจากบึงกาฬเองเลยนะครับช่วงที่ขับมาเนี่ยจะมีหัวอยู่หน่อยนึงนะครับนั่งขับมาได้จะเป็นหัวแล้วก็มีกระจกประมาณแค่นี้นะครับแต่ว่าลูกค้านั่งขับมาได้นะครับผม แล้วผมก็ให้ทีมงานช่างผมชำแหละเป็นเศษเหล็กแล้วช่วงนี้ พี่แกให้ฟรีเลยนะครับเศษเหล็กหัวเก๋ง ให้เป็นค่าตัดนี่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซ์นะครับ210แรงนะครับ เป็นเครื่องกลางนะครับผม ช่วงล้อได้กันหมดนะครับ แต่ก่อนผมเห็นขับเยอะนะครับแถว ลงไป อีสานลงไปบ้านโป่งเนี่ยขับหัวคัดซีใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับแต่ก่อนแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ โอ้ก็แสดงว่ารถคันนี้เป็นรถแอร์นะครับคันนี้ เป็นรถแอร์ รถคันนี้เป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ เห็นไหมมีความแอร์ด้วย ดีเลยตัวถังเราก็เป็นตัวถังแอร์อยู่ดีครับผม ตัวถังเราเป็นแอร์อยู่แล้วสบายเลยตัวนี้เป็นคัสซีเบนซ์นะครับคัสซีเบนซ์ โอ้เบนซ์แท้นะครับ355เรียกหน้าซ้ายด้วย เอาเดี๋ยว มารอคอยชมดูนะครับว่า ทีมงานช่างยกตัวถังดีดตัวถังแล้วก็คัสซีเข้าจะทำงานทั้งหมดกี่วันนะครับผม โอเค โอ้ยกขึ้นสูงเติบแล้วตอนนี้ ยกขึ้นสูงเติบแล้วมาดูการทำงานวันที่3ได้เลยเนาะ วันนี้เป็นวันที่2วะโอ้นั่นเจ้าของคนยกมือขึ้นกันนะวันที่เท่าไหร่2ครับ <laughs> มีสร้างไว้จะคนครับเมื่อนี่
3ครับ3
ทีมงานวันนี้มา3คนนะครับทีมช่างฟิลิปจะอยู่ไกลอะไร ดีดออกหมดแล้วครับ ดีดขึ้นแล้วใส่ถังห้องแล้วแต่ว่าเหลือแตลากออกครับบัดนี้ ว้าละ ยิ้มปุยแล้ว ทีมงานชุดนี้เป็นรูปย่านกล้องนะ เออ เออ โอ้ยกขึ้นสูงเติบแล้วครับ สร้างผมจักเป็นจังได้เขาน้ำสร้างป่าบ่กินยำตะไบกระท่อม <laughs> คนเคยยำนอนมาสร้าง เออ ฮะ ลากออกครับอันนี้เขาจะใส่รถไถสมลากออกให้เพิ่นครับ ออกมาหน่อยนึงแล้วตัวนี้อันวะเอาละพวกนี้เนี่ยมันค่าทางแดงเขาเฮ็ดจังได โอ้ นี่ครับออกมาหน่อยนึงแล้ว แลมแลมแลม
เจ้าหนี้ที่ถามเลยว่าเห็นออกกล้อง
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นยานกล้องเพิ่นเจ้านี่ที่ถามครับผม โอ้ยกขึ้นสูงเติบไปได้แล้วเนาะ เอา จังรุ่นไปพร้อมๆกันครับผม ช่วงมัน เสียช่วงเพิ่นมายกมันเป็นรถบัส8 เมตรนะครับมันขั้นหน่อยก็นี่แล้วก็สั่นก็นี่เนาะอันนี้12 เมตรเต็มครับเป็นแอร์พร้อม ทำงานเป็นวันที่2ครับวันนี้ โอ้สองมือได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนี่ พูด แต่ว่าขั้นของเพิ่นเหลือแต่คัดซี่เห็นบ่ครับขางรถบัสเหลือง เตรียมทาแล้ว ออกมาไก่เติบแล้วครับผม ออกมาได้เป็นเมตรกว่าแล้ว ล้อหน้าเขาก็มาถอดยางออกนะ <laughs> ให้มันถอดยาง ท้องอ่างบ่จูนปะ เออ โอ้ ออกหลายเติบแล้วครับออกหลายเติบแล้ว ถอดยางออกนะครับมันจังต่ำ ย่านกล้องคือได้มือหนันพาไปนั่งกินเบียร์คนสู่กล้อง ผู้สาวอะครับเสียมาทันถามผมโอ้ย กระเทยสันดอกตี้ผู้ดีเขาว่าจะว่ากระเทย <laughs> โอ้ออกได้หลายเติบ
เสียบ่ได้มันเสียบ่ได้
ดึงเลยดึงเลย ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ ดึงดึงดึง ไปไปไป ไปเรียบใส่สโลว์ไปนั่น ดึงสโลว์หรอเออไปไปดึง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  ล้อขึ้นมาตรงแต่เดี๋ยวให้เห็นล้อตรงๆก่อนว่ามันสิบ่เบี้ยวมันสิเบี้ยว เจ้ ติดมาน้ำบ่ ติดหน่อยนึงกันบ่ ขึ้นไม่แรงอีกเนาะโอเค เหลืออะไรบ่ บ่หลายเนาะ โอ้ เอาอีกเอาคือดีจักหน่อยเอา ขึ้นไม่แรงจักหน่อย โอ้ออกมาหลายเติบแล้วครับพี่น้อง เมื่อหันฝนตกครับผมเล่นแล่นไปเอากลางห่ม เรียกว่าท่านช่วงจังหวะลากออกมาช่วงเครื่อง เอาเลี้ยหน่อยนึงเลี้ยหน่อยนึงเลี้ยหน่อยนึง เครื่องแห้งดีเลยตอนเครื่องดีดีเลย เวียนเท่ากับดึงยาวพุ่นเลยแล้ว โอ้สูงเตยไว้ดีดขึ้นไป โอ้ยดึงไปตรงๆเลยก็ได้นั่นๆๆบิดอยู่แล้วฟิลิปถอยไปตรงๆเลยระวังรถ10 ล้อกับระวังรถหางปลานั่น ถือดึงไปตรงๆเลย ดึงได้เลยปะ ไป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  เบาเบาเบา เอาโฟกรีบมา เอาเข้าไปเข้าไปส่วนนะ ขึ้นเลยขึ้นเลย เออ เออ ล่อให้มันตรงๆว่าล่อ ยกขึ้นอีกไอ้จ้อยยกขึ้นยกขึ้นไหม เออยกขึ้นไหม เออ หันเงาได้เงาวินเลยเนาะเที่ยวนี้เนาะหันเงาได้วินเลย จอยถอยฟองรีบออกอีกนะ ถือว่าทำงานเร็วนะครับมือนี้เป็นมือที่สองของการทำงาน เบิ้งหมาจะกัดลูกด้วยนะ ยาวเลย ไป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  เออ เอา ใกล้แล้วบัดที่นี่เขาก็ขึ้นห้องช่วงนี้ก็ทั้งเขาช่วงนี้เล่นมาเลย เออแล้วเขาจังเอา
รอบสุดท้ายนั่น
เออ
ที่ไหนแล้ว
มันเป็นอย่างห้างบ่
มันไหน
มันบ่ลง
บ่ขึ้นนะครับผม
แม่เหมือนแท่งแล้ว แม่แรงกับเหมือนแท่งแล้วบ่ขึ้นแล้ว ดึงเลยดึงเลย ดึงยาวเลยยาวเลยยาว ยาวเลยยาวเลยผมไม่น่าตามหรอกยาวเลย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 มาเลย ยาวมาเลยยาวมาเลย ยาวมายาวมา
เอาถังขึ้นออกก่อนเลยวะ แล้วเดี๋ยวไปเลย เอาหน่วยนั่นออกนะ เอาหน่วยนี่ออกนี่ ให้มันเตะออกไปเลยนะ ได้
โอเค ออกมาแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว เออ ออกก่อน เออ ออกก่อน เออ